OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาอัพค่าพลัง Nico Williams นะครับผม เปิดได้สดๆร้อนๆ อุ่นๆเลยฮะ Nico Williams มี skill นั่นคือ skill เลี้ยงบอลเลี้ยงเทพนะครับผม skill เลี้ยงบอลเทพเหมือนเหมือนเอ่อยามาลนะครับผมเหมือนลามินยามาลนะเป็นตัวที่บอลติดเท้ามากๆนะฮะ แต่ตัวนี้ความเร็วจัด นะครับผม ตัวนี้ความเร็วจัดเลี้ยงบอลก็สุดอะเก้าเก้าอะ คือสุดแล้วอะนะฮะโอเค ถ้าตามตามสูตรเนี่ยมันได้ร้อยสองนะ นะจะขึ้นร้อยสามได้ไหมนี่ผมว่าน่าจะไม่ได้ นะจบสกอร์ใส่ไปสี่ฮะ เน้นยิงไหมก็นิดหน่อยนะครับผมนิดหน่อยส่งบอลโอ้ส่งบอลไม่ค่อยเน้น ส่งบอลไม่ค่อยเน้นเลี้ยงมากกว่านะ ครองบอล อ่าสิบสองเนี่ยเน้นพวกเลี้ยงบอลมากกว่า สิบสองโอ้โห นะเด็กเก้าฮะ เด็กเก้า speed ดู speed เด็กเก้าโอ้โห โลเวอร์แปดฮะ โลเวอร์แปด แล้วก็เซนหนึ่งเหรอเซนหนึ่งใส่เรียวดีกว่าเผื่อได้แบบแข็งแกร่งแข็งแกร่งมาด้วยนิดหน่อย นะครับผมโอเค เก้าเจ็ด confirm ช่วงนี้มัน reset ฟรีนะทุกคน ช่วงนี้มัน reset ฟรีนะ นะเผื่อใครอยาก reset อ่ะนะมัน reset ฟรีนะครับผม reset แบบศูนย์บาทนี่ศูนย์ไม่ศูนย์บาทดิศูนย์ จี พี นะฮะถึงวันไหนเดี๋ยวดูก่อน เฮ้ยร้อยสองโอเคเห็นแล้ว นะถึงวันไหน เอ่อกี่วันเก้าวัน เก้าวันนะครับเผื่อใครอยาก reset ตัวไหนก็จัดไป นะ Nico Williams มาร้อยสอง นะ ร้อยสองร้อยสอง ร้อยสองเป็นสไตล์ปีกยืนได้ทั้งสองฝั่งนะมันตัวจี๊ดโอ้โหเลี้ยงบอลเก้าเก้า ก็สุดแล้วเรื่องความเร็วอะนะเลี้ยงบอลครองบอลโคตรดีจบสกอร์กับยิงเนี่ยจบสกอร์กระจายเนี่ย มันก็พอๆกันนะอยู่ที่คนจะเลือกเลือกใช้ว่าจะใช้แบบไหนนะฮะ ความโค้งได้อยู่แต่ปั่นโค้งน่าจะยาก speed ถือว่า ถือว่าสุดใน speed ต้น speed ก็ถือว่าเร็วนะครับผม balance ดี stamina stamina ใช้ได้อยู่ นะ stamina ใช้ได้ stamina ใช้ได้ skill เหรอส่วนใหญ่ก็จะเป็น skill เฉพาะตัวนะนะมีเนี่ยเลี้ยงบอลเทพมีปั่นโค้งเหรอแต่ความโค้งมันก็ไม่ได้ดีมากนะมีปั่นโค้งไทยบอลทะลุช่องเปิดริมเส้นสวยดิเปิดริมเส้นเหรอ เปิดริมเส้นเหรอ ถ้าเป็นเท้าซ้ายวูเท้าขวาวะ นะเป็นเท้าขวายืนฝั่งนี้ เปิดริมเส้นสวยเลยนะ นะถ้ายืนฝั่งนี้คือเปิดริมเส้นสวยถ้าเป็นเท้าขวาคือคือเหมาะมากนะยืนฝั่งนี้ก็ได้เจียมๆเหมือนกันดีเหมือนกัน นะครับผมสำหรับนิโควิลเลียมโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับนิโควิลเลียมอัพค่าพลังนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's